คลิปนี้นะครับผมจะพามาชมที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวน ที่สำคัญแปลงนี้สามารถผ่อนจ่ายได้สูงสุด 50 งวดด้วยกันครับ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านตะเคราะห์หมู่ที่ 7 ตำบลเมืองคง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาครับ แปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 300 ตารางวา ด้านหน้านะครับจะเป็นเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาครับ อยู่ห่างจากนี้มาประมาณ 100 เมตร และก็จะมีถนนคอนกรีตอยู่เข้ามาอีก 100 เมตรครับ แปลงนี้นะครับมีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะทางด้านทิศตะวันออก 33 เมตร ยาวตรงไปจนถึงด้านท้ายแปลงนะครับ 37 เมตรครับ ถนนสาธารณะด้านหน้าจะเป็นถนนดินลักษณะแบบนี้เลยครับ ถนนมีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่ดินได้ทำการถมดินไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับ เนื้อที่ 300 ตารางวาต้องการขายยกแปลง 475,000 บาท ผ่อนได้สูงสุด 50 งวด เฉลี่ยแล้วจะตกอยู่ที่งวดละ 9,500 บาทครับ ท่านใดสนใจก็สามารถรับชมคลิปเต็มๆของเราได้ที่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ